วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว วิทยาลัยที่มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนด้านวิชาชีพ ให้ผู้เรียนมีความรู้ ปฏิบัติได้จริง จบแล้วมีงานทำแน่นอน อยากรู้ไหมว่าที่นี่มีอะไรดี ตามมาทางนี้เลยค่ะ
วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว เปิดทำการเรียนการสอนอยู่ 3 ระดับคือ 1. หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช มี 13 สาขา ได้แก่สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างเชื่อม สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ สาขาวิชาช่างก่อสร้าง สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ สาขาวิชาวิจิตรศิลป์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ และสาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ 2. หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือ ปวส มี 11 สาขา ได้แก่สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สาขาวิชาเทคนิคโลหะ สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ สาขาวิชาช่างก่อสร้าง สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ 3. หลักสูตรปริญญาตรีเทคโนโลยีบัณฑิตประเภทวิชาอุตสาหกรรม ปริญญาตรีสายปฏิบัติการ สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้าต่อเนื่อง
เลือกสาขาที่ใช่ได้เลย
ภายใต้การบริหารงานโดย นายนนทพันธ์พิมพา ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว และรองผู้อำนวยการทั้ง 4 ฝ่าย ได้แก่ นางสาวศรีสุดาปิ่นกุล รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายสิริพงษ์ฟองสันเทีย รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายชัยสิทธิ์คุณริยา รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายทัพกรรักษาศีล รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน อาทิเช่น การจัดสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษา ให้มีความร่มรื่น และสอดคล้องกับการเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษา การส่งเสริมเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ในการศึกษาที่ทันสมัย พัฒนาความสามารถด้านเทคโนโลยี และนวัตกรรมให้กับผู้เรียนอย่างพอเพียง ควบคู่คุณธรรม ดำเนินการตามนโยบายการจัดการศึกษาสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา เพื่อผลิตและพัฒนากำลังพลสนองความต้องการของตลาดแรงงาน ได้ทำข้อตกลงความร่วมมือ MOU ร่วมกับภาครัฐ และเอกชนที่อยู่ภายในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนี้ วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว ยังจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ เพื่อควบคุม ป้องกันตามมาตรการการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 มีการคัดกรองผู้เรียนเมื่อมีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไซต์ มีการวัดอุณหภูมิ การล้างมือด้วยเจล มีการเว้นระยะห่าง Social Distancing อย่างเคร่งครัด
พวกเราเลือกแล้ว
สนใจสมัครหรือสอบถามข้อมูลได้ที่เพจ Facebook งานประชาสัมพันธ์ วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว หรือโทร 096-169-1980 พัฒนาคน พัฒนางาน วิชาการเป็นเลิศ ประเสริฐคุณธรรม น้อมนำรู้รักสามัคคี สถานศึกษา คุณธรรม มีวินัย รับผิดชอบ ใฝ่เรียนรู้